กลยุทธ์ซึ่งนี่ครับที่เห็นในจอทีวีขณะนี้ก็คือทางด้านธีระพงษ์สิทธิ์กลยุทธ์นะซึ่งอยู่ฝ่ายแดงก็ถือว่าวันนี้เป็นนักชกรุ่นน้องครับมาช้ามา131 ปอนด์ครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินวันนี้ครับก็คือทางด้านนี่ครับเจริญทองต่อเฉลิมไทยหรือเจริญทองเกียรติบ้านช่องเก่านะสิทธิ์ของคุณใหม่เมืองคอน นะก็ถือว่าจังหวะฝีไม้ลายมือรายนี้นี่เฉียบขาดครับ เรียกว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนหาคู่ต่อกรลำบากครับ
ก็วันนี้เราชมมวยไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีผู้ที่บริจาคมาแล้วก็ทางคุณทรงชัยซึ่งเป็นหัวหน้าทีมวันนี้ก็จะมาคุยรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับ
ครับก็ร่วมสนุกกันไปด้วยท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้เรามีรายได้บริจาคนะฮะเข้ามาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์จะประกาศเป็นรายแรกเลย 200,000 บาทครับ นะรายชื่อของท่านได้ ปรากฏออกมาแล้ว1รายคือ 200,000 บาทนะฮะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตทีละเล็กทีละน้อยนะฮะหนึ่งท่านไปแล้วฝ่ายแดงเป็นมวยหมัดหนักใช่ไหมคุณสมิงขาวครับ
แม่คราวที่แล้วไปโชว์ฟอร์มที่อุบลมาโอ้โหแฟนมวยทั่วประเทศที่ถ่ายทอดจากอุบลมาสู่ทั่วทุกภาคเนี่ย
ครับ ครับ
ชมเหลือเกินว่าธีระพงษ์คนนี้ถ้าบอกว่าใจเสริมใยเหล็กนิดเดียว
ฮะ
จะเป็นมวยเรียกว่าสมัยในอดีตนี่ดังๆเยอะเลยทีเดียว
ครับมนเทียนเมืองสุรินทร์นะฮะซ้ายอย่างนี้นะฮะแต่เราจะต้องจับตาดูว่าแต่วันนี้วันนั้นชกกับซุปเปอร์เล็กเป็นมวยขวาวันนี้เจริญทองเป็นมวยซ้าย
มาเปลี่ยนแนวแล้วนะครับ
ฮะแล้วทีนี้เจริญทองเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นยอดมวยนะฮะแต่ด้วยอาภัพ ไปบ้างนะฮะไปชกมวยสมัครเล่น ก็ไม่ถึงดวงดาวชกมวยไทยเนี่ยก็เคยเป็นยอดมวยเลยนะครับทำเงินทำทองอยู่ยุคหนึ่งอ่ะ
แม่
ปี31 32 33นี่เขาเป็นยุคทองเลย
ครับ
ระดับมวยดังๆหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนำขบวนหรือจะเป็น แบบว่านำพลอย่างนี้ชกกับเจริญทองมาหมดแล้วนะครับ
แต่เราพูดไปนี่เผลอแป๊บเดียวไม่ได้นะฮะซ้ายของธีระพงษ์นี่หล่นได้เหมือนกันเจริญทองแต่ตอนนี้ไปชกโครงการนักชกไทยสู่เหรียญชัยโอลิมปิกมาโดยตลอดเนี่ยฉะนั้นสายตาก็ดีหรือจังหวะก็ดีผมว่าธีระพงษ์ก็จะต่อยง่ายๆก็ไม่ง่ายนักนะฮะ
แฟนมวยก็เป็นห่วงอย่างนะว่า
ครับก็
ครับ
เจริญทองเนี่ยเปราะนะครับ
นี่ลูกนี้ ครับ
กลัวลูกเปราะของเจริญทองจะโดนหมัดของแม่ธีระพงษ์นี่เห็นรุ่นหลังรุ่นน้องก็จริงแต่ไม่ได้เกรงกลัวรุ่นพี่เลย
ครับ ฮะ ทำท่าไม่กลัวหรือเปล่าแต่ใจไม่บอก
ครับก็ถือว่าเป็นมวยฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
ครับ
โดยเฉพาะครั้งหลังนี่สามารถเล่นงานไอ้หมัดเราหมดไอ้หมัดรีโมทนะไอ้หมัดรีโมทนะ ครับ
นะฮะในสิ่งเหล่านี้แต่เจริญทองต้องจับมันไม่แพ้มวยประเภทนี้คุณสมิงขาว
ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้ผมว่า มากลับมาใหม่ผมคิดว่าโอกาสของคนไทยจะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้ามีโอกาสแล้วผมคิดว่าอาจจะ เอาจุดสำคัญของเจริญทองด้วย
แต่เมื่อสักครู่นี้เขามาเตรียมแก้ทางมาคือเขาจะใช้ศอกนะครับเจริญทองจะสวนด้วยหมัด
ครับ
คือจะสวนกับธีรพงษ์
แต่เมื่อกี้เนี่ยเล่นยางแล้วแต่วันนี้เจริญทองบอกไม่ใช่ยางธรรมดานะฉันยางมิชลิน
ครับ <laughs> โดยเฉพาะฝ่ายธีระพงษ์นี่นะมวยรายนี้ถ้าเสริมใยเหล็กเสริมหัวใจให้เต็มร้อยเต็มถังผมคิดไม่อนาคตข้างหน้าเงินแสนเห็นครับ
ต้องจับตาดูอีกนิดนะฮะยกแรกโอ๊บเนี่ยศอกซ้ายเข้าไปแล้วนี่ฮะประมาทไม่ได้ นี่อ่อมหือคมนะฮะ น่ารักนะออกอาวุธเนี่ยแต่ขาจะเป็นปัญหา
ในขนมต้มช่วยน้ำท่วมนะครับแล้วก็หัวหน้าทีมวันนี้ทางโปรโมเตอร์ยอดนิยมทรงชัยรัตนสุบรรณนี่มาร่วมสนทนาด้วยเชิญเลยครับ
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งฮะวันนี้เป็นรายการพิเศษซึ่งเราจะต้องรวมน้ำใจกันสู่พี่น้องประชาชนชาวไทยอีกหลายสิบจังหวัดซึ่งประสบชะตากรรมอยู่ผมกล่าวรายชื่อไป1รายแล้วคือคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ 200,000 บาทนะรายที่2คุณโตตอบุญเลิศหรือคุณบุญเลิศสุจริตนิกุลกิจนะฮะ 50,000 บาทแล้วก็ในนามของทีมงานของทรงชัยศิลปะมวยไทยในขนมต้ม 100,000 บาทครับคุณสมิงขาวครับ
ครับ นี่ 3รายก่อนนะครับเดี๋ยวชมมวยก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ
ครับเดี๋ยว
ครับมาว่ากันต่อครับยกที่2ธีระพงษ์สิทธิ์กลยุทธ์ครับฝ่ายแดง เจริญทองต่อเฉลิมชัยฝ่ายน้ำเงินซ้ายทั้งคู่ครับ
ครับ
ซ้ายต่อซ้ายอาวุธหนักหน่วงรุนแรงด้วยกันทั้งคู่ต้องระวังครับฝ่ายแดงนี่ซ้ายถลาฝาหลับครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดซ้ายหมัดขวาตามสไตล์ของยี่ห้อเมืองสุรินทร์ครับรายนี้มาแข้งซ้ายนำไปก่อน
แม่วันนี้ทางในทีมงานแล้วก็หัวหน้าทีมโปรโมเตอร์ใหญ่ในประกบมวยอย่างนี้นะครับ วันนี้นอกจากคู่นี้นี่เปิดรายการแล้วก็คู่ต่อไปมีก้องนภากระเด่นนี่ดุเดือดแน่แล้วก็มาดูว่าคู่เอกตุนเป๋หนึ่งอุบลศิลป์เลิศชัยนะครับค่าตัวนี้20 กว่าหมื่น
คุณสมิงขาวครับเมื่อ4 ปีที่ผ่านพ้นมาประมาณปีพุทธศักราช 2534 ขณะนั้นเรายังไม่มีรายการซึ่งเป็นรายการถ่ายทอดสดซึ่งททบ
ครับ
5 ยังไม่ได้ให้รายการเราก็มาคำนึงว่าทำอย่างไรที่ผมจัดมวยอยู่เนี่ยคนดูเพียงหมื่นกว่าคนเนี่ย
ครับ ครับ
จะทำอย่างไรถึงจะมีคนดูเป็นจำนวน10 ล้านคนขึ้นไปฉะนั้นก็นอกจากรายการทีวีแล้วผมก็ฝันต่อไปอีกว่าทำอย่างไรจากไม่ว่าจะเป็นตำรวจตะเวนชายแดนทหารที่อยู่ใน ที่ธุรกันดารและพี่น้องประชาชนโอ๊บ ทนไม่ได้แล้วคุณสมิงขาว
โอ้โห
โดนอาหารยังไม่หล่นโอ้โหใจหล่นไปด้วยอ๊บ
โอ้ย
อ๊บ ฮะ
โอ้โหวันนี้ทางเจริญทองทนได้นะครับ
ครับ โอ้ยโดนขา
โอ้โห
นะฮะขานะฮะ
โดนเจาะยางก่อนด้วย
แหม หนักด้วยอ๊บ
ลำบากครับทั้งขาทั้งคางนี่ป้องกันยากครับ
เสียวหมด หลุดไหมผ่านไหมเอ่ยคุณสมิงขาว
ยังเมานะครับคุณทรงชัย
ตายังลอยอยู่เลย หน้าเป็นโอ้โห เนี่ยนะเด็กหนุ่มฮะมวยเก่ากับเด็กหนุ่มๆนี่เป็นอย่าง ควันเหลือเกินแล้วมับ
โอ้โห อายุ21เท่านั้นนะครับทางธีรพงศ์
นะฮะ
โอ้โห
ถวายชีวิตเหมือนกันนะคุณสมิงขาวเสือเก่า
แต่ว่า
น่าดูแกเตะถูกจุดหมดนะคุณสมิงขาว
แต่ถ้าไม่น็อกแล้วยุ่งนะครับ
จุดอันตรายทั้งนั้นหน้าขาก่อนแล้วขึ้นบน
ไม่น็อก
ต่อยถูกหลักหมดเลยนะเมืองสุรินทร์ นี่ดูหน้าขาปุ๊บขึ้นบน เจริญทองต้องป้องกันให้ได้เจ็บล่างเนี่ยบนจะเปิด
แต่ว่า ถ้ายืดไปแล้วนี่ยุ่งเหมือนกันนะครับถึงจะไล่ขนาดนี้ก็จริงแต่ว่าพื้นฐานของทางธีรพงษ์นี่ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับ
ไปปลายนี่เป็นไปได้คุณป่านะฮะอย่างที่คุณสมิงขาวเจ็บป่ะลูกนี้ขาบวมแล้วนะฮะคุณสมิงขาวดูนะฮะโอ้โหยางไม่ดีแล้วไม่เอิบ
ไม่ยกบังเลยนะครับเพราะว่าขาขวานี่บวมเป่งแล้วก็แดงแล้วนะครับทางเจริญทอง
ฮะ แกเตะถูกหลักหมดนะฮะวิธีการชกถูกต้องหมดเลยเตะขาล่างขึ้นบนนะเจริญทองเจ็บแม่อย่างทนเหลือเกินนี่เจริญทอง
ในยกที่2เจริญทองนี่เมาแล้วนะครับโดนไป2หมัดแม้แต่วันนี้ต้องยอมรับเหลือเกินว่าเจริญทองโดนอย่างนี้ตามหลักนี่หมัดเดียวนี่เช็คบินแล้ววันนี้โดนไป 3-4 หมัดยังทานอยู่ทานไหวแล้วก็ในปลายยกนี่ทำท่าจะฟื้นคืนสติมาดูกันต่อไปถ้าบอกว่าไม่น็อกและอะไรจะเกิดขึ้นนะครับคุณธงชัยครับ
ครับ ก็จะสนุกต่อไปนะฮะแต่แหมธีรพงษ์แรงมาทุกลูกแล้วก็ต่อยถูกวิธีด้วยวันนี้น่าเป็นห่วงทางเจริญทองเหมือนกันนะฮะขาก็เจ็บแล้วตอนนี้นะฮะแล้ววัยแหมไปต่อยสมัครเล่นมานานจะนี่แหละครับพลตำรวจตรีเสรีเตมียเวทนะฮะ นะวีรบุรุษนาแก วันนี้มาเป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการศิษย์เก่าโรงเรียนทวีทาพิเศษรุ่น 06 และคณะของท่านนะฮะ รายการศิลปะมวยไทยเราขอน้อมรับวีรบุรุษนะฮะจากกรมตำรวจอันนี้เราภาคภูมิใจนะฮะและขอยินดีต้อนรับกับตำรวจดีๆแหมซึ่งเรากำลังจะเฟ้นหาอยู่ไปดูบนเวทีดีกว่าคุณปะ
ตอนนี้มาชมต่อยกที่3นะครับเพราะมวยกำลังตื่นเต้นเหลือเกิน เดี๋ยวได้ทราบแล้ว
ไหวไหมคุณปะ
ถ้าไม่น็อกแล้วอะไรจะเกิดขึ้นเจริญทองวันนี้สวมใจสิงแล้วไม่กลัวแล้วกลัวไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหันมาเล่นศอกคอยโต้ เอาแล้ว
คุณสมิงขาวอ่านไปถึงอนาคตนะฮะ สองยกที่ผ่านไปเจ็บเหลือเกินแต่พอผ่านไปปลายแล้วแม้แต่กันหน้าขาไม่ได้คุณสมิงขาวเดี๋ยวก็โดนบนอีก
โอ้โหโดน หมัด มา
นี่ มาแต่ไปปลายแล้วจะหลงทุกทีนะ
ธีรพงษ์นี่ทำท่าจะไปอยู่แล้วมาสะดุดขาวผ่องเล็กอยู่ทีหนึ่ง
ดาวรุ่งธีรพงษ์นะ ครับ ครับ
ทางด้านธีรพงษ์นี่วันนี้เกมการชกวางแผนมาดีครับ ตัดขาแล้วขึ้นบนด้วยหมัดลูกนี้ฟันศอกซ้ายเข้าไปพยายามเกาะในครับทางด้านเจริญทองนี่ถ้าเกาะในแล้วไม่เสียเปรียบไม่อันตราย
ครับ ยุ่งแล้วแตกเลยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้แตกเลยนะ
ยุ่งแล้วโอ้โหเลือดกระเด็นเลยคุณปะ
แตกหรือเปล่า แตกหรือมึนครับ
สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วนะ ต้องอัพเนี่ยสายตา โอ้โห เดี๋ยวเราคงเห็นภาพช้าคุณสมิงขาวชึบเอ้ย
แตกแล้วนะครับแตกแล้ว
แผลไปแล้ว
แต่เลือด
ฮะ
ยังไม่ไหลเยอะนะครับแตกแล้ว
โอ้โหบวมโอ้โห มาเละไป นะทั้งคู่เลยนะฮะกรรมการให้ดูฝ่ายเดียวหรือสองฝ่ายฮะ
เจริญทองก็แตกนะครับ
นะครับ แตกด้วยแล้วบวมด้วยเป็นไงฮะดู
แตกบวมใต้ตาซ้ายบวมแตกด้วยหมายแต่คุณหมอคนนี้
พันเอกพงศรในแพทย์ดีเด่นชกได้
คุณหมอนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ พันเอกพงศรทองดีไม่ต้องห่วง
ครับ หมอดีเด่นของสนามมวยลุมพินีฮะ เอาแล้วคุณสมิงขาวอะไรจะเกิดต่อไปจับตาดูอีกนิด เลือดไหลไหลมากพอควรเจริญทองก็บวมหมดนะคุณปะ
ครับ ก็พยายามชี้ให้ทางด้านกรรมการดูว่าแตกครับทางเจริญทองชี้บอกหมอบอกกรรมการตลอด
แม้ตามหลักนี่
ธีรพงศ์ก็ไม่สนใจครับ
ชกขนาดนี้ไม่ต้องชี้เลยครับก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันหมดเรื่อง
ไม่ต้องฮะ ครับครับเวลานี้ถ้าเจริญทองได้หายใจดูสภาพการชกวันนี้แจ๋วนะฮะยังแจ๋วอยู่ฉะนั้นจังหวะการต่อยถ้อยนี่จังหวะยังแจ๋วฮะ แม่ภาคนี้มาดีธีรพงษ์เป็นยังไงรุ่นน้องตามเข้าไปคุณปะ
ครับ
โอ้โห
ฝีมือยังแจ๋วสายตายังเยี่ยมครับเจริญทอง ป้องกันอยู่เรื่อยครับ เสียเหลี่ยมเสียหลักเสียรูปแล้วครับทางด้านธีรพงศ์โอ้เลือดก็ออกมาเต็มหมดเลยครับ
แฟนมวยทนไม่ได้โหลั่นสนามแล้วเป็นไงฮะบาดแผลอย่างนี้
รู้ สึกว่าเจาะนะครับ
นั่นเหนือคิ้วขวา
ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับสูงสูงขึ้นไปนะครับ
ฮะ ครับ สูงนะฮะ
แม้แต่เลือดเยอะเหลือเกิน
เป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะ
แม้แต่ธีรพงศ์นี่กำลังฟิตเหลือเกินเลือดออกโอ้
แต่ในแพทย์หนุ่มใจเพชร ครั้งที่สองโอ้ชกได้
ขาว
โอ้
เรียกว่าหมอใจเพชรคนใหม่ของลุมพินีครับแฟนมวยในสนามตบมือเกลียว
โอ้ โอ้โห
โอ้โห โดนหมัดสวนนะครับ
ภาพอย่างนี้จะเห็นนะเป็นยังไงจะละโอ้ย โอ้โห กลับตาลปัดเลยฮะ นะครับ คง ไม่ไหวแล้วนะฮะอย่างนี้ไม่ไหวแล้วอย่าเลยโอ้ยทีที่สามระวัง
ไม่ไหวแล้ว ไหวไม่ไหวแล้วอีกทีเดียวก็ไม่ไหวแล้ว เอ้ยเอ้
นี่
ยไม่ไหวแล้วขาเจ็บด้วย
โอ้โหเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะฮะ